โดดผ่าน เอาไป
โดดทำไม โดดทำไม
มันต้องกระโดดอย่างงี้ใช่ปะเออไอ้กูไม่เหมือนกูโดดอย่างเงี้ย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Minecraft Challenge นะครับผม
เย้
แล้วก็มากันในเกม Minecraft นะครับผมเป็น Minecraft Lucky Block นะครับ mod Lucky Block นะซึ่งวันนี้เรามาทำ Challenge กันทั้งหมด 5 คนนะครับรวมผมด้วยคนแรกคือไอ้นะครับผม คนที่อยู่ด้านขวาผมคนต่อไปคือที่คุณนิกนะครับผม
ประเด็นหันทางไหนโอเคสวัสดีครับ
ลอยวะแล้วคนที่อยู่ด้านซ้ายแล้วผม skin นี่โคตรปกติเลยอ่ะชื่อว่าอะไรนะครับ
ผมเป็นนักเดินทางครับชื่อนีออนที่จริงใจครับอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ
ไอ้พวกนี้เป็นอะไรครับแล้วคนสุดท้ายของเรานะครับ มีชื่อว่าอะไรครับ
ฮะชื่อโน่
โซล่าอู
เฮ้ย อย่าเอาชื่อนะพูดสิครับเดี๋ยว
ผมขอโทษครับ
เดี๋ยวผมจะตามไปถึงบ้านคุณเลยนะครับ
นั่นโอเคครับ
ไปเจอกันหลังเกมเอาดีกว่าไม่ต้องถึงบ้านหรอก
ก็ Minecraft Challenge นะครับก็เราจะบอกไว้ว่า Lucky Block จะมีทั้งหมด 40 บล็อกนะครับแล้วก็อาหารอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อเราเปิดของครบหมดแล้วเราก็จะมาตีกันนะครับผมตามสไตล์เดิมเลยนะงั้นก็ทุกคนแยกย้ายเข้าสีครับ
เขาช้าเป็นเกย์
จิบหายแล้วกูอยู่คนสุดท้ายไอ้สัตว์มึงพูดที่อะไร
โดนเกย์โดนเกย์
ไม่
โอเค
เอามาดูเจ๋ เฮ้ยมีคนเอาของมา
เฮ้ยมึงอะไรอ่ะ
มันข้างๆใครย้อนมาบะเฮ้ย
เอามึงกับไม้กับมา
เอาไอ้เหี้ย พร้อมนะ
แล้วเปิดศึกแล้ว
เอานะหนึ่ง
โอเค
สองสามเกมเริ่มได้ครับไปงี้ไปก่อนเลย
ไอ้น้อง
ไอ้
What the fuck
มาอยู่ใกล้ระวังนะ
อ้าวมาดี
อยู่นะนี่ไงเปิดมาก็ lucky block อย่างเยอะเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเหล็กว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
อันนี้ผมได้เป็น
เปิดมาก็ตายเลย
เฮ้ยสลามเกิดอีกแล้วสลามเกิดอีกแล้ว ไปแล้ว
ไม่มันเป็นบังคับมันเป็นบังคับมันปรับเองมันปรับเป็น hard เองเดี๋ยวปรับเป็น easy แทนแล้วกัน
โอ้
สลาม
เชี่ยกูเกือบตาย
โอ้ผมได้ของมาเต็มแล้วครับคุณดู
โอ้
สลามตีกูตาย
กูตาย
โอ้โอ้โอ้ hard mode โอ้ยโอ้ยโอ้ย hard mode โอ้ย hard mode
เหี้ยสลามไม่อยากกับ last boss ไอ้เหี้ย
ปัดกลับหน่อยปัดปรับนะครับ
ช่วยด้วยครับนนท์กลัวของมาปะ
อะไรเอ้ยอย่าออกไปออกไป ออกไปออกไปออกไป
มันมีกดหาเว้ยมันไม่กดหาเว้ยไปละ
เฮ้ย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 กูไม่ใช่กูไม่ใช่ละมันเอาเด็กมามันเอาเด็กมามันเอาเด็กมาเต็มเลย ว้ายโอ้ย
เหี้ยไปนึงอยู่ดีกูก็โดนสลามลุมมา
ว้า
ขอหนีเข้าบ้านขอหนีเข้าบ้าน
โอ้โอ้โอ้ยช่วยด้วยป้องกัน
ไอ้สลามมันกูเต็มเลยสัตว์
กูไม่ได้ไปนะกูไม่ได้ชนะว่ะ
ไอ้กูได้แต่หอคอยที่อะไรเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวจัด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Hell no โอ้ hell no
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ my god โอ้ my god
เอ้ยกล่องกูโอ้แต่ละมือแต่ละเดย์
กล่องขุดไม่ได้ด้วยวางแล้ววางเลยนะพยายามหาที่วางดี
ไม่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ยังไม่ทำผากหิวทำผากบอกอะไรเลยกูไป
ไม่มีของที่อะไรเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
lucky block กูเพิ่งเปิดไปแค่อันเดียวเอง
หนีเข้าบ้านหนีเข้าบ้านอีกแล้วหนีเข้าบ้านหนีเข้าบ้าน ไม่เกม
เฮ้ยอะไรเนี่ยรถไฟมีรถไฟบินตอดกูด้วยช่วยด้วย
โอ้โห
ๆโอ้ย
เห็นไหมมันเป็น challenge ที่ยากที่สุดเลย
เคลียร์มอนหน่อย
มันเป็น challenge ที่ยากที่สุดในโลก
กูฮาไว้
มันล็อกเลย
เหี้ยตัวนี้หนักกว่าเดิม
นี่ยากกว่าเดิม
ตัวนี้เหี้ยกว่าเดิมไอสัตว์
เฮียกูได้แต่ lucky block ย่อยมาเต็มเลย
ไอ้คนลำบากโอ้แล้วแม่งตอนคืนละ
จริงกลางคืนก็ปรับไม่ได้นะถือว่าเราอันนี้แล้วอะแค่เสกกล่องนี่ถือว่าเสกกล่องนี่คือสุดๆของคลิปเราแล้วนะ
ไม่กล่องนี้ต้องเสกจริงๆมึงได้ไม่เหมือนกูอ่ะกูได้ lucky block ย่อยมาประมาณ30กว่ากล่องอ่ะย่อยแบบย่อยเป็นชุดเลยเนี่ย
ใช่เป็นชุดเลยโคตรเยอะ
งั้นเราตั้งเวลาแล้วกันตั้งเวลาทั้งหมด40นาทีหลังจากนี้40นาทีถ้าครบ40ปุ๊บให้หยุดเลยไม่ว่าใครจะมี lucky block โอ้โหโอ้โห
โอ้โหไม่ก็
netherite เต็มตัว
เอ้ยแต่ถ้ากูฆ่าได้กูขอดาบนะก็เฮียแล้วมันไม่ได้มาตัวเดียวไง
ไอ้บันนี้ดอกฝากที่เหลือด้วย
โอ้ไปงั้นแล้วพี่
ไม่ไหวแล้ว
เอาไอ้นนท์มานี่เหลือด้วย
เฮ้ยมันโดดเฮ้ยซอมบี้ปากู
อ้าวแล้วมันมีเต็มไงบันเทิงจะจัดอะไรเนี่ย lucky block เต็มตัวเลย
แม่ง
มีเวลา40นาทีนะครับตอนนี้นับเลยนับเลย7 โมงเอ้ย สองทุ่มยี่สิบ พอได้ละ
โอ้ยไอ้บ๊อบเอ้ยเฮียบ๊อบไปกินตีนกูก่อนดิ
ไอ้โดนระเบิดไอ้ ไอ้โดนระเบิดวะ
กูดูทรงเหมือนกูจะได้ใช้ pickaxe ตีกันแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ย
อะไรโอ้โหกูได้ตัวเฮียอะไรเนี่ยกูได้ตัวเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โห netherite
ไอ้วิ่ง
หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
เอ้ยทำไมซอมบี้มันตีแรงขึ้นน่ะไอ้เหี้ย NPC ไปไกลๆบ้านกู
ไอ้รถก็เร็วไอ้รถก็เร็วต่อตัวกัน
เดี๋ยวปิดประตู
เฮ้ย Wither Wither
โอ้ยไม่ได้เนี่ย
เออปิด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 โอ้โหโอ้โหโอเคครับผมจัดการได้แล้วครับผมจัดการได้แล้ว
ไม่ได้
แต่มันนัวจังวะทางนู้นอ่ะ
เข้ามาทำไมสถานการณ์แบบ
พวกมึงค่อนข้างนัวนะส่วนกูค่อนข้างเชย
เฮ้ยใครดวงดีวะ
นี่ไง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  เก็บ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 
โอ้ยเหี้ย ร้องอย่าอยู่กับกูเลย กูไม่เหี้ยเลย วางมาแล้ว
เยอะเหลือ lucky block ย่อยอีกเป็น10เลยสัตว์ คุย
เอ้ยได้ยา
นี่ไงใครดวงดีก็ได้ไปวาง Ender Chest ไว้เลยเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย <laughs> ทำไมวางของเยอะจังเลยเนี่ย
<laughs>
บอกเลยว่ารวยแร่แล้วกูรวยแล้วกูรวยแล้ว
อันหนึ่งชื่อใครวะชื่อใครมาอยู่ที่เดียวกูน่ะ
ดึงดึงดึง
เฮ้ยใครยิงกูวะ
หรือมันเป็น
ดึงดึง
อ๋อมันเป็นวิลเลเจอร์
ของกูหมดละเอ้ยเหลือ2กล่อง ไม่เหลือไอ้เหี้ยอันนี้มันกล่อง-50ใครอยู่ข้างกูก็ระวังตัวให้ดี
แล้วก็วิ่งหนีไงมีน้ำยานี่ไงระเบิดไปเลย
เฮ้ย ผมได้อะไรมาไม่รู้อะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้กูซุ่มก่อน
เอาแล้วตอนนี้เริ่มทุกคนเริ่มสงบครับแปลว่าทุกคนเริ่มได้ของ
เฮ้ยใครยิงกู โอ้ยกลับ
โดนเลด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 
โดนเลดแล้ว
โอ้ยเลนเลนโอ้ยเลนโอเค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 เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเคลียร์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 
โดนเลดโดนเลด
เย่เย่เย่เคลียร์เคลียร์
เคลียร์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  ต้องใช้เพชรเหรอโอ้โห
อุ้ย
เห็นหลังหลังหลังมา
อะไร ไอ้ชื่อเอาลงมาจากไหนวะ Water Lucky Village
อุ้ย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 แม่ง
อ๋อเนี่ย Lucky Block Master มันจะอันนี้
อุ้ย โอเค
โอ้
ได้
รู้แล้วจะเอาอะไรไปสู้มึง
fuck โอ้ยอะไรวะ
โอ้เจ็บ
โอ้
อ๋อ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 
โอ้เจ็บ
โหดูมันยิงดิยิงเป็นปืนกลเลยสัตว์
โอ้เจ็บ
โอ้โอ้โอ้
โอ้เจ็บ
โอ้ใจเย็นนะน้องโอ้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 ทำไม
โอ้ย
โอ้แหลกเอากูตาย
ซอมบี้มันตีรัวจังวะ
ไม่มีเหรอ มีมีเหรอมีมีเหรอหืม หืม หืม
ตีใช้ร่วมกันด้วยเผื่อใครได้ตัวใหม่ๆอะไรอย่างงี้
เฮ้ยแตก อะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหได้นี่ละ
แต่โปรเถอะเคลียร์โดนเคลียร์โดน
เจ็บวิ่งเจ็บวิ่ง
ไหน โอ้ยสลามอีกแล้วเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยชี้หาย
ไอ้เหี้ยสลามแผ่นนี้มันโหดจังวะ
เคลียร์โดนเคลียร์โดน เคลียร์โดนเคลียร์โดน
ไอ้เหี้ยสลามแผ่นนี้มันโหดจังวะ
กูตก map อุ้ยตก map เดี๋ยวตก map ของหายดิ
จบแล้ว
เอาแล้วทำไมของ
เรียบร้
เรียบ
หาย
อย
ร้อยเรียบร้อย
นับปะเนี่ยไม่ถ้าเป็น
เฮ้ยสลาม
map ปกติมันไม่จมเว้ยแต่ map นี้มันมีแค่สูงสุด3บล็อกไงมันเลยจมโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โกเลมยังเอาไม่อยู่อ่ะ
โอ้ย เออ
เออมัน
โอ้ย
แป๊บโอเค
โอ้โห
เริ่มแตก
เคลียร์
โอ้ thank you
หน้าเคลียร์หน้า I'm gonna clear
ไอ้นนท์ไอ้เหี้ยแม่งกูเสกได้บ๊อบพอดีเลยกูตาย
อะไรนะกูได้ snowball มาปาใครวะ
หัวพ่อ
อ้าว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 
เอ้ย
เอา
อ้าวมีประเด็น
มีคนเปิดแล้วมีคนเปิดแล้วเอาดิ
เดี๋ยวสุดหล่อ
เดี๋ยว
สุดหล่อ สุดหล่อ เฮ้ยสุดหล่อ
ครับครับครับ
เออ
อุ้ยสุดหล่อชุดฟูจังวะ
ไฟฉาย
สุดหล่อเห็นผมด้วยเหรอครับจริงจัง
ไอ้เหี้ยพอมีพิษฟูแล้วรู้สึกชีวิตกูแม่งสบายขึ้นเยอะ แม่งมอสแม่งหายไปทีละกล่องทีละกล่องคืออะไรวะ
โอ้ยของคุณสารเวล
กล่องมันซ่อนกันไม่ได้
เฮ้ยนี่ lucky block ใครเนี่ย
อ๋อนี่กล่องมัน lucky ศูนย์
เฮ้ยกล่อง lucky สีเหลืองนี่มันดีจริงๆเลยได้แต่ของดีๆ
ไอ้เหี้ยกูกำลังขี่รถมาหาไอ้อะอยู่ดีแม่งเกิดต่อหน้าต่อตากูเลย
คือของดีแล้วมันไปเลย
เฮ้ยกล่อง lucky สีเหลืองนี่มันดีจริงๆเลยได้แต่ของดีๆ
เฮ้ยของดีแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกำลังขี่รถมาหาไอ้อะอยู่ดีแม่งเกิดต่อหน้าต่อตากูเลย
คือของดีแล้วแม่งไปเลย
เฮ้ยกล่อง lucky สีเหลืองนี่มันดีจริงๆเลยได้แต่ของดีๆ
ของดี
ไอ้เหี้ยกูกำลังขี่รถมาหาไอ้อะอยู่ดีแม่งเกิดต่อหน้าต่อตากูเลย
คือของดีแล้วแม่งไปเลย
รีบเลยกันรีบเลยรีบเลยรีบเลยครับ
รีบเดียว
ไม่จับเวลา
ผมรีบผมตั้งเวลาไว้แล้ว8:20ถ้าเกิดใครหมดก่อนก็รอไปเตรียมของเตรียมตัวไป
ตัวแล้วจ้าเต็มตัวแล้วเต็มตัวแล้ว ไหนไหนเตรียมของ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 
เตรียมของแล้ว
ยังไม่เสร็จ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 
ว้ายเหี้ยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
โอ้กูโดนระเบิดไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าในตัวกูจะเป็นอันนี้แล้วอ่ะนักปรุงยาระดับโลกอะไรอ่ะ กูจะระดับโลกจริงๆนะเนี่ย
แม่ง
เอาเฮียแม่งระเบิดขาหน้ากูเลย
โอ้ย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 ฮอดตัวฮอดตัวฮอด โอ้ยโอ้ย โอ้โหพ่อมึงแล้วกูจะเก็บยังไงอ่ะ กูโดนห้อง obsidian ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเก็บยังไง
เตรียมตัวแล้ว
ตอนนี้2 ทุ่มแล้วมีเวลา20 วิ20 วิพี่อะไร40 นาทีในการเตรียมตัวนะฮะ
Go man
เตรียมตัวครับ
กูค่อนข้างชิลอะนะ วิโอ้โห ของหนักๆนะ
Unlucky potion
อ๋อ ได้ละ
เฮ้ย blaze rod
อยากได้แท่ง blaze อ่ะ
นะครับ ไป
โอ้ยเหี้ยเขียวด่วนๆเขียวด่วนๆ
เคลียร์มอนครับเคลียร์มอน
เคลียร์มอนเคลียร์มอนครับเคลียร์มอนมอนเยอะไปไม่ชอบเลย
เยอะมากครับเยอะมากเยอะมาก
ผมมีแท่ง blaze ครับผมมีแท่ง blaze
ขอหน่อยครับอัน
ใครเอาเรือดำน้ำมาวางเกิกไว้ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะด้วย
โอ้ยโอ้ยกูโดนช็อต
ไหนครับแท่งเบสครับแท่งเบสอยู่ไหนครับแลกกับเพชร15อันครับขอหน่อยครับเฮ้ย
นี่เจ็บมาด้วยไม่ใช่ว่าตัดกำลังกันหรอไอ้เหี้ย
ประเด็นยังเปิดได้หมดยังเปิดได้หมดใจเย็น ขอเปิดให้หมดก่อน
โอ้
ดูประเด็น เยอะอะไรเนี่ย ของไม่น่ามีอะไร
โอ้ในสุดก็ได้เปิดกล่องต่อสุ่มได้กล่องก็ขุดต่อเลย
อุ้ยขอหน่อยขอแลกหน่อยขอแลกหน่อยขอแลกหน่อย
โอ้ระเบิดได้ทำไมหมากูตาย
อ้าวแต่กำลังได้ดีเนี่ย
แค้นนี้ต้องชำระสินะ
หลายคนมีหลายคนทำให้หมาผมตาย
ไอ้ก็แตะหมามึงไม่ได้ใช่ไหมเทียน
จอห์นวิกเดี๋ยวกูขอทำไมกูสุ่มไม่ได้ปืนเลยวะนึกว่ามอนมีปืนวะ อีก10 นาทีสุดท้ายแล้วครับรีบเตรียมตัวเลยไม่ได้จับเวลานะขี้เกียจทำแอปจับเวลา
เฮ้ย เฮียกูได้คาถากูได้ที่วาร์ปด้วย ฮ่าฮ่า magic mirror ว้า
มาครับผมเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วครับอะไรครับผมมั่นใจตัวเองมากว่าผมเอาชนะได้ทุกคนเลย
อ้าว
ผมมั่นใจมากครับ บัฟอะไรผมจัดเต็มครับผมจัดเต็มครับ
กูไม่เน้นบางกูเน้น
แล้วผมมีวิชาครับผมมีวิชาตัวเบาครับ
ต้องสร้าง arena จริงๆว่ะหรือว่าจะเล่นโล่งๆถ้าโล่งๆมันโอ้โหมันก็วิ่งคนมีวิ่งไวมันก็โกงเลย
มีไม้อยู่
เอาว่ะดวงมาเรื่อยๆเลยเว้ยดวงมาเรื่อยๆเลยเว้ย
ยังไม่หมดกันอีกเหรอวะ
ยังกูยังเหลืออยู่กูได้ปืนฉีดน้ำ
เฮ้ยเทียนนี่มาเทียนมีไม้เปล่า
เอาเฮียกูช่วยกูด้วย
มีไม้เปล่า
ไม่มี กูตกโลกตายอ่ะ
ยังไม่หมดกันอีกเหรอวะ
ยังกูยังเหลืออยู่กูได้ปืนฉีดน้ำ
เฮ้ยเทียนนี่มาเทียนมีไม้เปล่า
เอาเฮียกูช่วยกูด้วย
มีไม้เปล่า
ไม่ กูตกโลกตายอ่ะ เนี่ยเอาเหรียญไปแลก lucky block ได้เนี่ยกูแลกมาเยอะเลยมีเหรียญตั้ง64อัน
ก็กูไม่มีเหรียญให้กูแลกไง
ชิบหายระเบิด ว้าย มันว่ายน้ำได้อยู่ไหมว่ายได้อยู่ เกือบจมน้ำตาย
บ้านทำไมไอเทียนนั้นทำไมข้างบนเป็นรู
กูขุดเองแหละ <laughs> กูหลอกมาไม่ได้เหี้ย โอเคพอละปะน่าจะได้แล้วสักช็อตหนึ่ง
ใน arena
เดี๋ยว
ปะ let's go
ไอ้ใครมีปีกวะเฮ้ย เดินไปละ
ฮ่าเจอกูบินวนแน่ <laughs> เจอกูบินวน
พวกชนชั้นล่างกับชนชั้นสูงว่ะ
เฮ้ยเฮียกำลังจะเอาฟู
อยู่คนละมุมอยู่คนละมุม ใครอยู่กลางใครอยู่มุมไหนก็แบบ
อุดรูครับเฮ้ย ผมชอบอยู่ตรงกลางครับ
กูบัฟยาละ
เฮ้ยเขาบอกเลยว่า
อันจะเอาอันนี้เฉย
กูบัฟยาละ
ไป
บัฟก่อนบัฟก่อนนะบัฟก่อนบัฟก่อน
บัฟก่อนนะบัฟก่อน
กูบัฟแล้วกูบัฟแล้วอ่ะ
โอ้ยอะไรนั่นน่ะบัฟอะไรน่ะ
อืม
โอ้โห
พร้อมนะ
ยังกูเยอะใจเย็น
ใครเยอะ
เออมันเยอะยังไงเฮ้ยเสียเวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยว buff กูจะหมดแล้วนะเพื่อนใจเย็น
เออโอ้เดี๋ยวบอกว่า buff รอแม่งรอให้ buff หมดก่อนหรือเปล่า
รอก็เฮียแล้วกู buff หมดแล้วเนี่ย
แพ้หนึ่ง
หมดแล้วเอา
3 2
2 1เริ่ม
เอาเถอะ
เฮ้ยทำไมมึงมองเนี้ยไม่อยากใช้ อภิจิอภิจิ เฮ้ยโน่นอยู่นู่นโน่นอยู่นู่น เฮ้ยใครเล่นลาวาวะ
เอาไปเทียน
โอ้ยเฮ้ยดาบตีไกลจังพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวสุดยอดพี่ ตัวสุดยอดพี่ คนเหี้ยเลย คนหนาไม่เป็นดินแล้วไม่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยใครใช้ดาบ lucky block อะมันเปลี่ยนของตลอดเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตาย
ตายสอง
มันดาบไม่โกงวะ
ดาบเทียนของโกง
แล้วว่าขี้โกงไอ้เหี้ย
เอาแล้ววะ
ดู
มันดาบมันไกล
มันสลับของอ่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยเหี้ยมันวับ ไอ้เหี้ย
พี่ดีไม่ได้พี่
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรขี้โกงเลยสัตว์
สู้ไม่ได้
ดาบแม่งโคตรขี้โกงเลย
สู้ไม่ได้เลยดาบนี้แม่งโกงจัด
อ้าวอยู่นู่นเหรอ
ไม่เห็นสนามที่เป็นรูว่าสนามที่เป็นรูกูยังทำอะไรไม่ได้เลย
โคตรไม่แฟร์อ่ะไอ้เหี้ยกูจริงๆ
โอ้โห เหลืออีก2ครับเหลือ2
เข้ากันหมดเลยได้เว้ย
เหลือสอง
ดาบ
ไม่โดนไอ้เหี้ย
<laughs>
สู้ไม่ได้เลย
ดาบมาตีทีนึงครึ่งหลอดเลย ดาบมีก่อแล้วเว้ย
ตบกันเลยยืนหัวกันเลย
ตบกันดิตบกันเลย
อย่ามาไฟเราเอ้ย
ดูดิเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ดูเลือดมันไม่ลดเลยอ่ะไอ้น้องดูดิ
ไม่ลดเลยอ่ะมันหิวมันดูมันหิวดิ ตีกันได้หน้าเลยโอ้ยเทียนแบบโอ้ดู regen มันดิ
มึงเห็น buff ไปตัวป่ะ
buff ไอเทียนโอ้ย buff สองคนนี้มันเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
สู้ไม่ไหว
ดูมันหิว
เรียบร้อยเราได้ผู้ชนะแล้ว
โอ้โหอะไรวะ
กูไม่เห็นดีใจเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนที่ตายคนแรกโดยที่ไม่รู้ตัว ปืนลูกซองยังไม่ทันใช้เลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยปืนโคตรแรง
ยังไม่ทันได้ใช้เลย
ไอ้เหี้ย
โอเคกลับมารวมตัวตรงจุดไฮปกวันไรจบคลิปแล้วจบคลิปแล้ว
ชุบหน่อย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 
เอา
ปืนกูไม่มีพิษมีภัยอ่ะ ดูเอาอะ ทำอะไรไม่ได้หรอก
ปืนมึงเหมือนกูเลยดิมึงดูดิปืนเหมือนกันปะเหมือนกันนี่ไงมันสุ่มเว้ยเพื่อน
ชุบหน่อยชุบหน่อย
มาพอละจบคลิปไม่งั้นยาวไปเฮีย
เอาไอ้เหี้ยยิงกูอีก
แล้วมันก็ยังตีกูอยู่นะ ไอ้นี่
เล่นกัน แมน
มึงยังจะยิงกันอยู่กูบอกว่าพอแล้ว
กูเหรอแม่งกดใช้ปืนไม่ได้ไอเทียนแม่งตีคนปุ๊บแล้วมันสลับของทันทีอ่ะ
ใครใช้อีกแล้ววะ lucky block นี่กูจะจบมึงจะจบไหม
จบดีจบดี
เออจบดี
นี่เร็ว
ทำไมจอกูมันอะไรโอ้กูติดใหญ่
มันสูงใช่ไหม
เป็นละมือแต่เด็
ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำปิ้ว
โอ้
ใครวะนี่
ไอ้เหี้ยแม่งพอจบใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอตัวลากันไปก่อนนะบ๊ายบายครับ
เหี้ยยิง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 